ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ M สาวเหนือพาเที่ยว วันนี้จะพามาเที่ยวไทรงามเฉลิมพระเกียรตินะคะ เป็นต้นไทรใหญ่มีชื่อทั่วไปว่าไทรงาม ชื่อพันธุ์พื้นเมืองคือไทรทอง ชื่อทางวิชาการคือไทรย้อย อายุราว 200 ปี แผ่กิ่งก้านครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 2 ไร่ ในบริเวณริมน้ำมูลของหมู่ที่ 12 บ้านใหม่ ตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ นครราชสีมา และอยู่ในพื้นที่สาธารณะ 8 ไร่ มีบรรยากาศร่มรื่นสวยงามเย็นสบาย เพราะอยู่ใต้ร่มเงาของต้นไทรที่แผ่กิ่งก้านออกไปเฉลี่ยปีละ 1 เมตรค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในนะคะ เงียบสงบมากๆเลยค่ะ ไทรงาม อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะคะ เงียบสงบมากๆเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะคะ ในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เงียบสงบมากๆ ร่มเย็น เงียบสงบและร่มเย็นสบายมากเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นแล้วก็ลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เหมาะแก่การมาเช็คอินเซลฟี่พักผ่อนนะคะ หรือไม่งั้นก็มานั่งปิกนิกกันค่ะ เงียบสงบมากๆ จุดบริเวณนี้จะเป็นน้ำมูลนะคะ เงียบสงบมากๆเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ